บูปินครบมือพี่
บูปินครบครับ
คุยกันได้
เห็นไหมล่ะมาปุ๊บมีบูปินแล้วอ่ะ
พี่เปาแบบนี้พี่เปาแบบนี้บกแบบนี้เพชรไหมครับพี่ชาย
เพชรครับเพชรครับเพชร
โอ้โห
อันนี้มองเลย
ยังไม่เจรไน
ใช้ได้
น่าเห็นไหมล่ะแหลมยังไงโดนตีนปั๊บเลยเห็นไหมล่ะเวลาน่ะคนใหญ่เขาถามอ่ะใช่มึงไปหน้าบ้านเขาแล้วเขาตึงๆกันอยู่แล้วมึงเป็นเพชรหรอแล้วมึงไปตอบอย่างเงี้ยเพชรแต่ยังไม่เจรไนมึงโดนส้นตีนปั๊บเลยอ่ะ
ผมไปได้ยังพี่
ผมไปได้ยังพี่
อ้าวแล้วกูพูดยังล่ะได้ไปได้ยัง
ยังครับพี่
แค่นั้นแหละ
แต่ละคน
มีแต่มึนกับสิงกระทิงแรด พรุ่งนี้ต้องขึ้นอาวุธ พอขึ้นอาวุธเสร็จอ่ะมึงต้องขึ้นเป็นM9 เลยต่อไหมพี่ที่วันแรกได้เพชรกระเจ็บมาคนเท่าไหร่ครับ
คนละ50พี่
เดี๋ยวจะกลับเข้าแกงกันนะ
ฮะไม่ใช่
เข้าแกงแล้วเหรอคะ
วันแรกมึงฟาร์มเพชรกระเจ็ดได้คนละเท่าไหร่นะ
นั่นไม่รู้จะทำอะไรแต่ของตีบอลเดี๋ยวว่ากัน
คนละ50
รอบหนึ่งมา3 ชั่วโมง
สวัสดีครับ
ครับโกสวัสดีครับ
สวัสดีครับโก
3 ชั่วโมงได้30
เอาตังมาให้นะครับพี่ชาย
โอ้ยน้องไม่ต้องทำตัวขนาดนั้นน้อง
ครับพี่ชาย
1356ครับน้อง
โอ้เคารพรักพี่เสมอเนาะพี่เลิฟ
โดนไป150เนาะโดนแค่7เอง
โอ้มันก็เงินเนาะพี่เนาะพี่มีเงินเนาะพี่เอาไหม
อันนี้คุยไปยิ้มไปป่ะครับอันเนี้ยคุยไปยิ้มไป
ใช่ใช่
ไม่ได้ยิ้มครับโดน
1356
พี่
อ๋อครับ
135
ฮัลโหลครับเอาตังค์มาจ่ายค่าอะไรครับเนี่ย
แพ้ SMD ครับผม
ค่าอะไรนะไม่ได้ยิน
แพ้ SMD ครับน้องสายฟ้า
ไอ้ป้าถามพี่บ้างดิพูดไปเถอะครับน้อง
ฮัลโหลพี่ตอดได้ตังค่าอะไรพี่
อะไรค่าไฟค่าไฟ
ไอ้ไฟเอาใครพี่พี่ต่อไฟเอาใครพี่
ครับ
แล้วได้ที่เพราะว่าชนะเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โห
ไม่ได้แทงฝั่งตรงข้ามเหรอพี่
น่าจะรับว่ะเมื่อวานแต่ไม่กล้ากลัวแม่งเล่นดีไง
ไม่ต่อครับเนี่ย
มึงฟังพี่นะมึงไม่ได้เจอแค่คนเดียวนะเดี๋ยววันเปิดสอบวันเสาร์เนี่ยเขาเปิดสอบแบบ
บึ้มบัมเอ็กหรอพี่
ใช่ น่าจะลดแบบอายุ18น่าจะเข้าได้ด้วย
มันมาขโมยรถแก๊งผมแล้วมันบอกว่ามันไม่มีตาพี่มันบอกไงมันบอกว่ามันมีมือพิมพ์หรือมันมีปากมันบอกไงพี่ ไม่ได้มีบัตรไก่อยู่เลยผมเลยล้วงไป120,000มันแซะในชีวิตผมไม่หยุดเลยนะพี่
ล้วงมีบัตรไก่ไม่ได้ปล้นมาใช่ป่ะ
มันโดนนะพี่มันไม่มีมันมีเงิน120,000มันขายกุ้งผมบอกแล้วผมจะให้มันไปตกกุ้งสัก1,000 ตัวแรกอ่ะ
มันมี2แบบนะก็คือบัตร new player ที่เป็นสีทองอันนั้นปล้นไม่ได้แต่ถ้าเป็นบัตรไอ้ไม่ที่มันเป็นลูกกลมๆเหมือนกาชาครับเรียกเขียนว่า new player อันนั้นน่ะได้
ผมไม่รู้หรอกพี่บัตรสีอะไรแต่มันเดินดำเนิน story โจรแล้วพี่มาขโมยรถอ่ะ
เข้าใจ
เกี่ยวข้องกับโจรก็ถือว่ามันต้องกดบัตรเราพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ควรปลดบัตรออกเลยอันนั้นอ่ะ
ใช่มันเลื้อนไหมพี่
ตอน
มันเต็มบบอะไรฟ้าเมื่อกี้
ตอนนี้เมืองรับแต่20นะ คือตอนจริงอ่ะไม่มีเด็กเลยนะไม่มีเด็กเลยนะรับแต่20ใช่ครับใช่ใช่แต่ตอนนี้น่าจะเหลือ18ด้วย เพราะว่าให้ต่ำเอ้ยไม่ใช่อายุ18ขึ้นไปสามารถมาสอบได้
มันก็ไม่ค่อยรู้ภาษาแล้วพี่น้อง
เจออีกเยอะเดี๋ยวเจออีกเยอะน้อง มาแน่
รับเด็กเยอะมันมาถอนงอกพี่เด้อพี่ตอนพี่
โอ้ยมันอยู่ข้างหลังนะหมายถึงว่าเด็กประชาชนอื่นไม่ใช่ในแก๊งน้อง
อ๋อไม่ผมก็บอกพี่ไงว่าแบบว่าเผื่ออ่ะพี่ถ้าวันหนึ่งอ่ะพี่ทำแก๊งของพี่ถูกไหม
ใช่
พี่เตียแก๊งอื่นเงี้ยอู้เด็กมันถอนงอกพี่พังนะผมบอกก่อนนะพี่
มึงถอนพี่ไหมนี่น้อง
ไม่ครับ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย Power Ranger เหรอพี่มาหู
หัวคนละสีเลย
อะเฮ้ยมาทรงแบบเต็มเลยอ่ะอันนี้เด็กใหม่เหรอครับพี่ตอสพี่
อ่ะใช่ครับเอ้ยมึงแนะนำมาให้รุ่นใหญ่เขาฟังดิอันนี้ที่มึงจำได้ไหมแก๊งที่พี่ห้ามสั่งห้ามยุ่งมีแก๊งอะไรบ้าง
มีลายลักษณ์มีอะไรบ้างครับ
ไดมอนเฮดครับพี่
ฮัลโหลโอ้ยยุ่งได้น้องคุยได้เต็มที่เลยน้องชายชิวๆ
แต่คนเนี้ยคนนี้อาจจะคุยได้แต่คนอื่นมึงไม่สามารถคุยได้นะคุยได้แต่กับหัวแก๊งเขานะ เขา เพราะบางคนเขาพี่ก็สอนใช่ไหมว่าบางคนเขาไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเอางี้ พวกเองชื่ออะไรบ้างน้องพี่ก็ถามหน่อยแล้วก็ อายุด้วยหัวเหลืองขวาไอ้คนเนี้ยคนตั้งแต่คนแรกเลย
ชื่อจัดครับอายุ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจัดครับ
จัด
ครับพี่
จัดนามสกุลเลยน้อง
ปานามา
ปานามาอายุ16อ่ะคนกลางเนาะไอ้คนเนี้ย
ชื่อเดมทีดาวซันครับอายุ17ครับ
อ่ะหัวเขียวน้อง
ชื่อตังปานามาอายุ15ครับ
เอาหายไปไหนมาเนี่ยพี่ชาย
อะไรไม่ได้ไปไหนเลยน้อง เดี๋ยวเล่นดิทำไมจะไม่เล่นอ่ะ
เป็นไงน้อง
อยากฟังปานามาเลยพี่
แก๊งพี่พอจะไปเติบโตเขาได้ไหมน้อง
โอ้ยไม่ได้ไหวจริงใช่ไหมพี่
เกี่ยวเหี้ยอะไรมา
เอางี้พวกเองกูครบมือไหมน้องชาย
ปูปิ้นครบมือพี่
ปูปิ้นครบครับ
คุยกันได้
เห็นไหมล่ะ มาปุ๊บมีบูปินแล้วอ่ะ
พี่เปาแบบนี้พี่เปาแบบนี้บกแบบนี้เพชรไหมครับพี่ชาย
เพชรครับเพชรครับเพชร
โอ้โห
อันนี้มองเลย
ยังไม่เจรไน
ใช้ได้
น่าเห็นไหมล่ะแหลมยังไงโดนตีนปั๊บเลยเห็นไหมล่ะเวลาน่ะคนใหญ่เขาถามอ่ะใช่มึงไปหน้าบ้านเขาแล้วเขาตึงๆกันอยู่แล้วมึงเป็นเพชรหรอแล้วมึงไปตอบอย่างเงี้ยเพชรแต่ยังไม่เจรไนมึงโดนส้นตีนปั๊บเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะ
เสร็จได้มากี่คนพี่ต่อสรุป
5ครับ5 5 5อากิระ1เบสเสร็จได้มา5
5มันก็ว่างอีก5นี่ใช่ไหม
ไม่ว่างครับเพราะว่ามีหยินกลับมาแล้วก็พี่เปากลับมาไง และพี่จะคัด
เป็น37 38ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่พี่รับแค่10 คนเอง
แล้วพี่ตอนครับพี่นี่ผมถามเลยไหมพี่ชายพี่เปาพี่ชาย
ครับครับ
คือ
คัดได้เลยน้อง
เมื่อกี้ผมไปอยู่สภาคุยเล่นพี่เจสใช่ไหมแล้วมันมีน้องชายผมคนนึงมาออกแก๊งไหมพี่
ครับ
เออชื่อสายฟ้าลาดกระบังอะพี่นี่ไม่รู้ไปอยู่แก๊งไหนนะพี่เนาะอันเนี้ย บอกจะมาบอกจะมาเป็นบอสด้วยพี่บอก
เหรอน้องโอ้โหว่าไงครับเฮีย พิมพ์มาครับเฮียพิมพ์มา
ผมพิมพ์
คิดก่อนอะไรอ่ะผมอยู่แก๊งกูไม่ใช่เหรอ
ได้เดี๋ยวพี่จัดการตอบให้
คืออะไรฟ้าอันนี้คุยแล้วใช่ไหมครับพี่เปาพี่
ฮะ
คุยยัง
ไม่ได้คุยครับพี่ไม่ได้คุยครับพี่
ฮัลโหลฟ้าถามพี่เปาน้องพี่เปานี่คุยกับ
โอ้ยฟ้าแม่งเต็มระบบ
ถามต่อเลยครับพี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ถามว่าอะไรนะ
คุยอันนี้คุยกับฟ้า
ไม่ได้คุยครับพี่
สุฟ้ามาอยู่กับพี่ใช่ไหมครับพี่ชาย
ไอสายฟ้าน่ะเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับฟ้า
ฟ้ายังไม่ได้อยู่กับพี่นะยังไม่ได้เข้าอะไรมาเลย
อ๋อและเห็นออกแก๊งนี่จะมาอยู่กับพี่ป่ะครับอันนี้
ต้องเดี๋ยวคิดก่อนนะครับ
ไม่
ฟ้าคืออะไรเนี่ยถามพี่ต๊อดฟ้าเนี่ย
เห็นมันบอกว่ามันจะไปอยู่ในบนเฮดอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ
แต่ถามว่ามันอยากพี่อยากให้มันมาอยู่กับพี่ไหมก็อยาก
โอ้โหพี่มือดีนะไอ้ฟ้า แต่มันบอกมันจะมาเป็นบอสนะพี่เมื่อกี้มันบอกผมว่าถ้าพี่ต๊อดคุยไม่คงมึนเอาน้องโดดมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้สั่งครับ
ฮะ
ฮะ
ไอ้ตั้มมันบอกให้กระโดดหน่อยครับ
โอ้ยไหนไหมล่ะเอ้ยเป็นอะไรวะ พี่น้องอย่าไปทำกับแก๊งอื่นนะโดนส้นตีนนะไอ้เหี้ยเห็นไหมคุยอะไรของพวกมึงเนี่ย
ผมเห็นตัวมันว้าพี่ผมเลยให้มันกระโดด
ตัววาร์ปพี่อะไรยืนอยู่เฉย
ไม่ตัวมัน warp พี่เอ้ยมัน warp จริงเนี่ยผมเห็นมัน warp มันก็กระโดดอย่างนี้เลย
เว้ย
ผมเลยให้กระโดด
กระโดดเป็นรุ่นใหญ่เดี๋ยวมึงรู้ไหมพี่โกเนี่ยโกอาเนี่ยเออ
ชนเขาอะ
ขอโทษครับพี่
พี่ต๊อดอันนี้ประสบการณ์ roleplay ที่เต็มร้อยเลยป่ะหรือเปล่าพี่ชายสี่คนเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โหไอ้น้องชายไอ้เคยเล่น roleplay ไหมน้อง
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โห
เล่นอยู่ไหนบอกไปด้วย
เล่นอยู่โฮปทาวน์
นั่นไง
โอ้โหอีกคนเนี่ยน้องอ่ะ
เละครับอยู่โฮปไปกันครับ
อ่ะอีกคนเนี่ยน้องหัวเขียว
ครับอยู่โฮมเหมือนกันครับ
โอ้โหอีก
ครบหมดเลยเหรอ
เคยครับอยู่โฮมแบบ
แต่เคยเล่น
โอ้โห โดนนะแฝกกลางมาเลยนะโดนนะ
กลาง
แล้วดู
แต่กลางปากเป๋ปากเป๋แสกกลางปากเป๋
ไม่ ไม่ได้ไม่มึงดูอ่ะมึงดูมันใส่ชุดมาเดี๋ยวหูหนาวหนาวเจียบหนาวหนาวหนาวเลยหนาวสั่นอ่ะมึงดูเดี๋ยวเมืองหนาวมามึงดูว่ะเหี้ย
ไม่ใช่ตอนแรกอะมันไม่ได้ใส่อย่างนี้ พี่อยากให้มันไปใส่เพราะว่ามันเป็นเด็กใหม่ ทุกคนถึงเข้าแก๊งใหม่อายุเยอะ
ชุดมันน่ารักนะ
อายุเยอะกันใส่
มีหมีน้อยด้วยข้างหน้าพี่เนาะ
พี่ใส่ก็น่ารักครับพี่
น่าเห็นไหมล่ะ
นั่นนั่นต่อปากต่อกรได้ด้วยเห็นไหมล่ะอะไรหัวเด็กหัวมันไวไง
เอ้ยอันนี้ใครโฮปอันนี้โฮปเหรอ
ครับพี่
โอ้ยโฮปมึงได้เด็กใหม่
โฮปเป็นผู้นำเด็กพี่
โอ้ยโฮปมึงคุมดีเลยนะพี่พูดจริงนะเนี่ยเซ็ตเนี่ย
ผมพี่มาวันแรกก็ทำผมประทับใจเลยแหละ
โอ้โห
ต่อมาถามผมปรับวงมายังไงพี่ผมเคยเล่นโล
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาบอกว่าไม่เป็นเหรอน้อง
มันอาจจะไม่เหมือนกันไงพี่แต่ละที่
อ๋อโอเคครับ
นะเป็นไงล่ะ
เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เป็นไงล่ะ
ไม่เหมือนกันครับมันไม่เหมือนกัน
บางที่มันอาจจะ
อะไรนะพี่เมื่อกี้พี่ว่าอะไรพูดอะไรบ้างพี่จอร์จพี่เมื่อกี้พี่เปาพูดอะไรบ้างพี่ ไม่มีเนาะ
อ่าฮะ
พี่เมื่อกี้ผมลุกไปเปิดไฟมาเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้พูดอะไรเลยครับทำไมเหรอ
โอเคครับอ๋อเปล่าพี่เผื่อผมเบาพี่ไงไม่ได้จะเบาพี่ใช่ใช่
ครับครับ
ไอ้โฮปแล้วเป็นไงน้องเด็กใหม่ได้ไหม
ได้อยู่พี่
แล้วโกได้ไหมโกได้ไหม
โอ้ย
แบบถึงได้ stream บ่อยไหมช่วงเนี้ย
อ๋อ
ครับเป็นห่วงไง
อยู่ครับพี่ stream อยู่พี่ครับ
อ๋อครับครับ
ช่วงนี้ก็ดีพี่โอ้โหเอ้ยแต่ดูอันนี้ main อะไรกันบ้างเนี่ยโหที่คัดไปเนี่ย
ได้สองอาวุธเลยครับได้สองอาวุธเลย
เก่งทุกอาวุธปั๊มยาบัฟถึกใน fight เนาะ
เอางี้
คอ fight ไม่เน้นบัฟ
ฟ้าก็ test มาแล้วได้ไหมน้องบอกไปไง
ผมผ่านทุกคนพี่เอาง่ายผมแพ้เกือบทุกคนอ่ะพี่โก
โอ้ยมือดีเลยนี่หว่าน้องชายกดกรอบเป็นไหมเนี่ยน้อง
เป็นครับ
เป็นไหมน้อง
เป็นนะพี่
อ๋อนึกว่าปั๊มยาบักอย่างเดียวฮะปุ่มไหนอ้าวพี่ต๊อดคืออะไรพี่
เฮ้ยนั่นแล้วพี่บอกไม่ใช่หรอเรื่องแหลมอะ
แซวเสียตรงจัดอะ
น้องมันก็รู้ความหน่อยเว้ยเฮ้ย
ครับพี่
เออ
ครับ
ไอพี่ก็รับมาเยอะพวกเด็กแบบเด็กอย่างเงี้ย training อะไรอย่างเงี้ยมันก็เก่งมันหัวไวมันเก่งจริง reflex เอาไว้นั่นแหละมันกดทุกอย่างยกเว้นก่อน้องบางกรอบเลยใน fight อ่ะ
แล้วมาชุบแล้วมาชุบไหม
ครับ
มาโหอีโก้ร้อย
อีก1,800,000ค่ะเดี๋ยวซื้อให้อีก10 เม็ด
เลขอะไรครับ
เลข918ค่ะ
อันนี้ของคุณนะแป๊บนึงมาเนี่ยเลขอะไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรครับเอาไปที่ตัวเพราะว่าคุณไม่ได้ฟาร์มเลยทั้งวันเลขอะไร
ไม่เป็นไรถือว่าช่วยคุณที่คุณช่วยเรา
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับแต่ผมจะช่วยคุณทั้งคืนเลยอะคืนนี้ตี 3ตี 4อะเอาแบบวันนั้นที่คุณเมาเหรอคุณได้เมาไหมหรือว่าปวดหัวเฉยไปดื่มมาเหรอ
นิดหน่อยค่ะ
ถ้ามีอาการคันเนื้อคันตัวบอกผมได้นะแก้ให้ได้
ฟ้าเพชรพี่ตอนเพชรนะพี่เพชร
ประชดหรือเปล่าครับอันนี้
ตลกพี่บอกพี่มายืนสอนอะไรเดี๋ยวพี่
ไม่พี่พูดถึงหลักการ basic เบื้องต้นของการเล่น FiveM roleplay ถูกไหม
น้องมันเคยเล่นพี่น้องมันก็บอกอยู่มาจากโฮ
มันมาจากโฮมก็เล่นเป็นไงโก
เฟียวพี่เพราะแม่ผมก็ไม่รู้ไงเนาะพี่ผมถามน้องดู
ครับ
เพราะว่าแก๊งผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันพี่เวลารับเด็กนี้มาพี่มันเก่งจริงพี่ reflex มันได้จริงแต่มันชอบแบบกดเกาะตัวเงยชุบลำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไหมเอ้น้องมึงเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นทุกอย่างครับพี่
เป็นหมดครับ
ต้องเดี๋ยวต้องพาไปขัดเกลาไงเรื่องชุบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เฟียวพี่เฟียว
อันนี้ชมอีหรือประชดครับเนี่ย
เฟียวจริงไหมเนี่ยโกน้อง
เฟียวจริงเฟียวจริงพี่เฟียวจริงเฟียวจริงแล้วนี่มีแค่4คนเหรอพี่
มี5ครับมี5แต่อีกคนนึงไปฟาร์มอยู่ครับ
โอ้โหขยันแล้วพวกมึงไม่ฟาร์มเหรอ4คนนะเนี่ย
เอ้ยก็ดูดิพี่บอกว่าเพชรกับเจดอ่ะคนละ 2,500 นะเพชร 2,500 เจด 2,500 นะส่งวันที่1วันแรกพวกมึงฟาร์มได้คนละเท่าไหร่นะ
50
คนละ50ครับ
โหเกือบใกล้เคียงใกล้เคียง
อีกนิดนึง
ที่หมายถึงว่ามันต้องไปหาเพชรเพิ่มแล้วตอนนี้เดี๋ยวพวกมึงจะไม่ได้เจรนายนะพูดก่อนนะไอ้เหี้ย 2,500 น้องมึงมี
ไม่ทำไมมันได้น้อยจังอ่ะน้อง
มัน3 ชั่วโมง
ครับพี่
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะพี่
3 ชั่วโมงฟาร์มอะไรวะน้อง
เออ
ฟาร์มเหมืองครับพี่
ฟาร์มเหมืองอะพี่
รู้ไหมเรื่องที่สำคัญไอ้ฟ้ามึงรู้ไหมที่สำคัญกูไปดาวน์รถ500 โลมาใหม่ด้วย4 คันน่ะ
เป็นนี่ ดีน้องเพชรดีดี อันนี้เวลาเล่นเต็มร้อยอันนี้ไม่เรียนเหรอน้องชายอายุยังน้อยอยู่เลย
เรียนครับเรียนครับ
โอ้โห
โอ้โหก่อนมาเติบ
แล้วถ้ามีสอบทำไงน้อง
ลาออกครับ
ในนี่พี่สอนมาดี
พูดดีพูดดี
พูดดีพูดดีพูดดีแล้วอย่างนี้ อันนี้เที่ยงคืนแม่ปิดไฟนอนไหมเนี่ยน้อง
ไม่ปิดครับ
ไม่มีครับ
เล่นได้นะ
ตีแม่
คน
เป็นไงล่ะอันเด่นอันนี้
โอ้โห
พี่ตอนแม่ง train มาดีว่ะของจริงว่ะ ตอนแม่ง train มาดีจัด
เต็มบก
แก๊งกับการเรียนอ่ะสมมติว่าวันพรุ่งนี้มึงมีเรียนอ่ะ กับแบบว่าเล่น story อยู่เอาแค่นี้พอนะมึงเลือกอะไร
เลือกเล่น story
เล่น story ครับ
โอเคคำถามนั้นตอบง่ายอ่ะแก๊งกับสาวเลือกอะไร
สาวแก๊ง
แก๊งครับแก๊ง
แก๊งแก๊งครับแก๊ง
นี้เป็นไงโอเค
ไปคนเดียวมึงเป๋ตามกันหมดเลยนะ
ไม่พรุ่งนี้มีตีพรุ่งนี้มีตี4 โมงเย็นแต่คืนนี้สาวเรียกไปห้องไปไหนก่อน
สาวครับไปห้องครับไปห้อง
ห้อง เดียวครับ
แล้วค่อยกลับมาเล่น story เนาะ
ค่อยกลับมา
แล้วถ้าตื่นไม่ไหวอะน้องเล่นห้องสาวเลยไหม
ผมก็ยกคอมไปนู่น
ก็อยู่ห้องสาว
พูดดีเว้ยเฮ้ย
ดีพูดดีอย่างนี้เลยพี่ต๊
หัวไวนะ
ดีพี่จริงๆไม่เคยได้ออกมาพี่เข้าถ้ำแล้วเชื่อผมพี่ชาย
เพราะโกก็เป็นเนาะ
วัยกำลังเจริญวัยกำลังโตเลยกำลังโตพี่กำลังโตเลยครับ คุณภาพเต็มร้อยครับพี่ครับกล่องแน่นอน
ไม่ทำให้พี่ผิดหวังใช่ไหมน้อง
ไม่ครับไม่มีแน่นอนครับ
เห็นไหมล่ะ3 วันดี4 วันป่วยอ่ะ
พี่ตอดครับพี่ตอด
ครับน้อง
อันนี้เกาะสีอะไรพี่พอน้องเอากระเป๋าข้างหน้าแล้วเห็นมันสีดำเลยพี่
เอ้ยโกก็ใส่แว่นไม่ใช่หรอดูไม่เอาโกต้องลองถอดแว่นดู
ใช่หรอพี่มันผมดูแล้วมันก็มันดูดำนะพี่ตอดเนี่ยพี่
มันไม่ดำนะน้อง
อันนี้ถามเด็กใหม่ดีกว่าน้องชายไอ้เกาะยังสีอะไรวะน้อง
น้ำเงินครับพี่น้ำเงิน
น้ำเงินครับ
น้ำเงินน้ำเงินเอ้ยน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยดิ
สีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
น้ำเงินแจ๋ว
น้ำเงินแบบสีกลม
ดูยังไงก็เป็นสีทะเลครับ
ใช่ครับ
สีทะเล
ใส่กิ้ง
ใช่ครับ
ใส่กิ้งโอ้โห ฟ้า
มองยังไงก็ไม่ดำ
ไหวไหว
ใส่สีขาว
เนาะพี่
ไหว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 
โทษแทนน้องด้วยโกครับโทษน้องโทษด้วยน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไอ้ฟ้าโดนแบนไปแล้วเลยน้อง
ใช่เหรอไอ้หลอกตัวนะ
ถ้าโดนเลยเหรอ
ผมส่งแบนไปแล้วพี่
โอ้โห
คัดคนในประเทศหน่อยพี่เลื้อนอ่ะเลื้อนมาเลื้อนกลับอ่ะ
แต่มันเลื้อนจริง
ก็ไปเจอมาเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ที่มันเลื้อนใส่ผมมันเต็มบบมันรู้มันผิดไปนะบัฟทวิตกับผมมาพี่ว่าไง
มันนั่งหน้าในทวิตต่อ
ไม่มันมีอาวุธป่ะไม่หรือไม่มีเลย
ไม่มี
มาใหม่เลยพี่ไม่มีเพิ่งไปขายกุ้งได้รอบเดียวมั้งพี่2-3 รอบอะไอ้เหี้ยไปก่อนเลยปะ ผมชุบมาคุยมันขอโทษไม่มีสักคำอะพี่ไม่แต่คำเดียวอะพี่
พูดแนวไหนพูดแบบแนวหาเรื่องเลยป่ะ
แบบคนตีเลย
แบบว่าผมถามมันบอกว่าตรงนั้นน่ะมีรถพี่คันเดียวผมถามว่าทำไมแล้วทำไมไม่แบบว่าเรียกเพื่อนหรือว่าแบบว่าหาคนแถวนั้นไปส่งใช่ไหมขบวนรถทำไมมึงเอาเปรียบคนอื่นทำไมมันบอกว่า ผมถามว่าเขาถามว่ามึงไม่มีมึงมีมือมึงไม่มีปาก
หัวหน้าแกงอึ่งไข่
ผมไม่มีปากพี่ผมมีแต่มือพิมพ์บ้างพี่โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยเต็มโบ๊ะ
อึ่งไข่พ่อมึงอะ
พวกเองไม่เต็มบบใช่ไหมน้องสี่คน
ไม่ครับ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
ไม่มีครับไม่มี
ถ้ามี3คนพี่ว่าพวกเองเหมือนหม่ำเท่งโหน่งอยู่นะน้องที่จริงอ่ะ
เที่ยงหม่
อ้าวโหเป็นไงปากไวด้วยดูดิ
เออน่ะ
หัวมันไวไง
หัวมันไวพี่
เฮ้ยหัวไวแต่ปากอย่าไวได้ไหมพี่ขออันนี้จริงๆนะ
ได้ครับ
ได้ครับพี่
เฮ้ยนี่พี่รอมาเล่น airdrop บ้านพวกเองเนาะน้องชายปากไวพี่ชอบเลยน้องน้อง airdrop บ้านเนี่ยดีนะน้องชายเนาะวันนี้ไม่มีอาวุธด้วยน้องพี่ตอนใกล้ขึ้นอย่างน้องชายพวกนี้พวกเอง
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
โอ้โหเฟี้ยวเลยเดี๋ยวอย่าลืมมาเล่น airdrop บ้านพวกพี่นะพี่รอนะทุ่มหนึ่งทุ่ม 15เที่ยงคืนครึ่งนะน้องเนาะ
ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
โอเคครับน้องชาย
แต่ตอนนี้ผมปิดไมค์นะพี่
ทำไมน้องคุณเต็มบวกข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ๋อ
ผมตั้งใจเล่นไงพี่
อ๋อตั้งใจเล่นโอเค
เออ มันบอกว่าเวลามันไปเล่นอ่ะมันอาจจะปิดไมค์นะมันจะตั้งใจเล่น
อ๋อไม่ใช่คอไฟที่อื่นเดี๋ยวพี่ไม่มีเนาะ
ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
โอเคไม่มีแล้วน้องโอเคงั้นก็คอไฟในเกมบ้างน้องมาดีเดี๋ยวข้างบ้านสงสัยนะน้องไอ้เหี้ยเออ
โกนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโกนะ
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน
ลากทีนี้โกก็พอตัวกันนะโกเนี่ย
ดักไว้ก่อน
แหม
ดักไว้ก่อนเด็กมันต้องได้เรียกว่าสอนตั้งแต่เนิ่นๆมันจะได้เป็นดีในอนาคตเนี่ยพี่ถูกไหมล่ะ
เข้าใจ
ถ้าวันนี้มันเป็นเด็กดีแล้ว
ขอบคุณครับ
มันก็จะดีขึ้นไปอีกพี่ มันเป็นหน้าตาเสียไม่ได้
หน้าหล่อเอาไป
รักน้องรักพี่ตอนรักพี่ก็อยากให้มันเป็น
เดี๋ยวผมนำทีมเองตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหสวยฟ้าอย่างงี้ก็ชิวเลยดิอุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลกูตายอยู่นี้เอ้ยแกเจ้า
อ้าวคืออะไรฟ้า
อะไรอะฟ้าอะไรอะ
คืออะไรอะ
เออ
หยอกหยอกเล่นพี่หยอกเล่น
ไม่ผมนำทีมเลยเดี๋ยวบอกยังไม่เข้าไฟฟ้า
ฮะไม่ก็บอกว่าหยอกเล่น บอกว่าหยอกเล่นแหม
อ๋อหยอกหยอกเฉยๆเนาะ
ได้
โอเค
ไอ้ฟ้าไม่ทำอะไรไว้อ่ะ
ไม่ได้ทำพี่
อืม
เงียบ
เอ้ยฮัลโหลน้องชายไม่ฟาร์มจริงๆหรอเวลาประเทศเจรีนะ
พี่ตอนยังไม่ให้ไปใช่ครับ
โอ้โห
น่าจะเขาหมดแล้วล่ะ
พี่ตอนไปบีบบังคับน้องว่าทำไมเนี่ย
ไม่ถามมันถามกันตอนนั้นมันรอคนอยู่ไงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพชรเจ็ดมึงได้แค่คนละ50 อ่ะ
ไม่ยากครับพี่ไม่ยาก
มันยากพี่มันยากจริง
มันยากพี่
อีกคนบอกไม่ยากอีกคนบอกไม่ยากคือไงพี่ตอน
ถ้าถึง2,500มันยากจริงพี่
ใช่พี่ใช่
5 วัน 2,500มันยาก
มันนิดเดียวมันก็เหมือนดูใจเองไอ้มึงพวกมึงมาเหมือนมาปั่นกระดอยอย่างเดียวเลยน้องมึงมาเล่นไหมเนี่ยมันก็ต้อง roleplay มันต้องฟาร์ม
ผมก็ฟาร์มอยู่พี่
ต้องให้สอน roleplay มันต้องฟาร์ม
3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงคือหินเต็มเหรอเต็มรถเหรอ
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงหรือไม่เออคือหินเต็มใช่
เองฟังพี่นะคนเราจะเป็นมาเฟียมึงก็ต้องเริ่มจากศูนย์เว้ยเฮียเข้าใจปะมันก็เริ่มจากขุดหินขุดแร่นี่แหละน้องมือแบบถือสากอะน้องถือแบบพวก pickaxe อะรู้จักไหมเนี่ยน้อง
กูจะแซวไอ้โกเรื่องตกปลาอยู่
ก็นี่ผมพี่ก็สอนมันอยู่นี่ไง
ต้องไปตกกุ้งตกปลาเหมือนโกใช่ไหมล่ะน้อง
สอนมา
อะไรอย่างเงี้ยแม่งเอากูปั๊บเลยไอ้โกถ้ากูแซวมันยังไง
อุ้ย หาเงินอ่ะคุณถามมึงจะหาเงินยังไงน้องอ่ะ
มันเดิมพันไง
อ๋อสายเดิมพันโอเค
ไว้อีกวิธีหนึ่งไง
พี่นะพี่โกมันเล่นกับเด็กพี่นะ
เออดีว่ะเออดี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 
อีกวิธีหนึ่งอ่ะอีกวิธีหนึ่งอ่ะ
แมงดาทะเลพี่
นานเป็นไงล่ะ
พี่
แมงดาทะเล
ไอ้พวกเองอย่างงี้พวกเองมี4คนก็สบายดิเดี๋ยวดึกๆอย่างงี้เดี๋ยวพี่ส่งน้องๆพี่ไปเล่นด้วยแล้วกันจะได้แบบเผื่อพวกพี่ส่งเงินแก๊งเองเนาะอะไรเงี้ย
ได้
ใช่
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ
มันซ้อมมีสปอร์ตกันอยู่ฟ้าไม่ว่างหรอกคนนั้น
มันก็เล่นกันตลอดไม่ใช่หรอไอ้โฮปถูกปะ
เล่นเล่นเล่นพี่
เล่นทุกวัน
เอ้าคืออะไรถึงพี่เปิดถึงพวกพี่โดนเองเหรอ
ไม่ถึงพวกผมครับ
อ๋อ ดีนะเฟี้ยวเฟี้ยวน้องพวกเองขัดเกลาอย่างนี้แหละเหมือนเพชรเลยดีดีน้องดีดีดีละจอร์จของดีพี่อ่ะผม confirm ให้เลยพี่เชื่อผม
โอเคครับน้อง
สบายสบายใจอะพี่มี4คนอุ่นใจอะพี่บอกให้นะ
ประชดปะเนี่ย
อุ่นใจอุ่นใจอุ่นใจพี่อุ่นใจอุ่นใจมีอาวุธมันพวกมันพร้อมลั่นกันดูจากทรงอะพี่
ของดี Startown ของดี Startown
แต่ก็อยากได้อายุเยอะเหมือนกันแต่อายุเยอะแม่งหากว่าจะหาได้แต่ละคนแม่งแบบ
ไม่อายุเยอะมันปัญหาเยอะงานมันเยอะพี่
ไม่เยอะไม่ใช่อายุเยอะบอกไม่ เล่นอย่างเดียวอ่ะไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่เรียน
เหมือนในฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่เหรอ
เฮ้ยฟ้ามันก็ทำ
เขาเรียกว่าเพชร
เพชรเฟี้ยว
เดี๋ยวพี่ไปดูอีสปอร์ตแล้วครับโกขอบคุณมากน้อง
เคพี่วันนี้เราเจอกันดิพี่ชายถูกไหมพี่
ครับพี่ขอบคุณ
เอาเหรอ
วันนี้แข่งกันเหรอ
เจอกันเหรอ
วันนี้ใช่วันนี้5 ทุ่มไหมพี่รายลักษณ์เจอเสียไม่ได้วันนี้
เฮ้ยต้องมีจับกันหน่อยละมั้ง
2 ล้าน
10 20 M เนาะ
เท่าไหร่นะ
2 ล้านพอ
ล้านเหรอดูตังค์ก่อนมี200,000เลยพี่หมดตัวเนี่ย
ยืมไออาจารย์เพียวอาจารย์โบ๊ทก็ได้นะ 3M มาเอาไหม 3M
เอางี้เดี๋ยวมาบอกแล้วกันเดี๋ยวมาบอกแล้วกันเดี๋ยวโทรมาบอกพี่ใช่ไหมประเทศลีพี่ต๊อด
มันแข่งกี่โมงครับ5 ทุ่มเหรอ
5 ทุ่มพี่5 ทุ่มอีกชั่วโมงนึงครับพี่
โอเคได้แล้วครับ
เพพี่ชายเดี๋ยวว่ากันครับผม
ขอบคุณครับ
ผมครับพี่เปาผมพี่ต๊อด
พี่เปาเจอครับ
เจอ
ไป
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอะไรไปไอ้ก่อไปพร้อมฟ้า
อ๋อผมมากับฟ้าพี่ผมให้มัน
มาด้วยกันครับพี่
เราไปน้องมาเจอแล้วนั่นแหละ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
ไม่ครับ
เจอหน้าแลนเดอร์เจอหน้าแลนเดอร์เฮ้ยเจอหน้าแลนเดอร์
บอกอันนี้บอกฟ้าหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่บอกไม่ใช่บอกฟ้ามัน
อ๋ออะ